นี้นะคะมาอยู่กับช่องเอเชียกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอเชียจะมาสอนสร้าง YouTube กันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่คุณผู้ชมนะคะ ควรทำก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ก็แอบมาดูช่องตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็กดเข้าไปที่ เออเขาเรียกว่าตรงนี้ค่ะ ตรงตรงเนี้ย ตรงตรงที่ว่าเอเชียวงกลมเล็กๆให้อะค่ะ แล้วก็กดไปที่คำว่าเออช่องของคุณเนี่ยค่ะ กดไปก่อนนะคะ ถึงไม่มีช่องมันก็จะขึ้นให้นะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเอเชียจะลองเขียนให้ดู แล้วเอเชียจะกดแบบสร้างอะสร้างสร้างวิดีโออะซรอซรออางอสางนะคะ เอ้ยสร้างนะ เออสร้าง กดไปที่คำว่าสร้างที่เอเชียเขียนเมื่อกี้อะแล้วก็กดไปที่อันดับแรกของหน้าจอ กดไปที่คำที่เอเชียเขียนว่าสร้างอะค่ะ กดคำว่าสร้างตรงเนี้ย ตรงไหนก็ได้ที่มันขึ้นคำว่าสร้างที่ว่าเป็นสีที่เขาเรียกว่าสีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินแบบเนี้ย กดไปเลยอะนะคะ แล้วก็เวลาจะลงคลิปก็กดตัวบวกค่ะ กดตัวบวก แล้วก็มันจะมีให้เราถ่ายทอดสดต้องผู้ติดตามถึงหมื่นคน แล้วก็บันทึกวิดีโอ แล้วก็เอาลงใน YouTube ก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถมีช่องของตัวเองได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ